หมาหมูนอนพี่น้อง เปิดผ้ามันออกด้วย สบายดีพี่น้อง
เปิดฝา
ท่านจ้ะ เปิดผ้าเบิ่งดูสิให้อัน <laughs> วิธีการใส่แพมเพิร์สของน้องหมู
ใส่แพมเพิร์สทางนอกส่ง
ใส่แพมเพิร์สทางนอกส่งพี่น้องใส่ทางในมันบ่ใส่ มันเป็นเหี่ยวเหี่ยบัดนี้ กินน้ำหลาย กินน้ำ กินน้ำ กินอัน น้ำอิหยังเกาะ กินน้ำอันหลายอย่างอะนะ กินนมแหน่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
แต่ดึกๆเดี๋ยวนี้
กินนมกินน้ำ
กินนมกินน้ำ มื้อนี้แม่ตุ้ยเพิ่นไปนอนนำหลานเพิ่นหลานเพิ่นก็ขึ้นมาได้ลูก หลานมันขึ้นมาได้ลูกแล้วก็แม่ตุ้ยไป ไปเบิ่งนำเขาเจ้า ได้แล้วเมื่อคืนนี้ประมาณ ประมาณสิบสองโมงนี่แหละเนาะแม่เนาะ
อืม
ผู้ชายว่าซั่น ป๊าดโธ่สามโลห้าขีด สามโลห้าลูกหนึ่งตู้น่ะ
โอเค
เออ ออกธรรมชาติเฉย เจ้าว่าให้เขาธรรมชาติติ ทันได้ถามเบิ่งสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หน้าตา พร้อมว่าไข้แน่นอนได้นอนสองคืนถ้าแม่ก็มาคืนนี้สิบสองโมงถามก็บ่ได้นอนสองโมงถามก็บ่ได้นอน นอนบ่หลับ โอ้ยสิเมื่อยอีกแล้วคันนอนบ่หลับนี่แม่เอ้ย สองคืนนี้ยังว่าเพิ่นนั่นคืนที่หนึ่งอั่นตื่นจนสี่โมง สี่โมงแล้วก็เมื่อมาเลยบ่นอนบ่หลับใครยังได้นอนเนาะแม่
อืม
อันนี้ติ คืนวานนี่ตื่นสองโมงก็ยังว่าเราได้นอน อันนี้บ่ได้นอนเลย แต่อันนั้นมาหาสิบสองโมงแล้วก็สิบสองโมงมาหาสองโมงถามก็บ่ได้นอนอีกจะได้งีบฮอดบ่ชั่วโมงหนึ่งหลับอยู่หับหับรู้ทุกอย่าง คนนอนบ่หลับน่ะสิเที่ยวไปห้องน้ำดุคันเรานอนหลับแล้วก็สิไคแหน่เพิ่นเที่ยวไปแต่ห้องน้ำหลับอีกแหน่แม่พักผ่อนโลดพักผ่อน คุมตาดำ <laughs> ปกติก็คุมตาดำอยู่แล้วพี่น้อง คุม มื้อนี้เป็นมื้อตาจ่อยกลับได้อมื้อนี้ จะสิกลับจักโมง
สี่โมงพู้นแหล้ว
สิเมื่อค่ำแท้ มันแฮ่งค่ำไว คันสิเมื่อก็เมื่อแต่เว็น เมื่อเบิ่งงัวเบิ่งหม้อซอยน้อง สองโมงก็เมื่อโลด เพื่อหั้นเพื่อนี้ สี่โมงผัดฮอดค่ำผัดมะนงตุ้งติ่ง ตัวป่วนบ่ได้เมื่อตัวป่วนนี่ ปะให้มันอุ่นก่อน มันเมื่อมันสิเย็นโพด สิสอพ่อมันอีก พ่อมาดีใจ โอ้ แม่เอ้ย เจ้าสิเมื่ออีกแล้ว
ใกล้บ่แม่น
ฮะ
เรียนอยู่ใกล้ๆบ่แม่น
เออก็ใกล้หั้นแหละ
แม่ตุ้ยหอบผ้ามาแล้วพี่น้อง <laughs> หลงทางมา
มานี่ก็เอ้ามันถูกบ่มาสังเกตมาว่าเออโต๊ะอันนี้นี่เขานั่งอยู่ตอนไปนะ
อืม อืม
เขานั่งอยู่นี่ว่ะมาเลาะมาเลาะมามาจื้อเบอร์นี่หนึ่งหนึ่งสองเลยเนาะ
อืม หนึ่งหนึ่งสอง โอ้ย
จะคือบ่แม่นนี่นะเฮ้ย
อืม
อืมก็แนวนั้นแหละป้ามันลง
แบบ ลงแบบหนึ่งมาผัดห้าผัด
เฮานั่นขนาดโคกป้าก็เอ้ยไปนะเฮายังงงว่าลางเทื่อจนยืนว่าเออ
อืม เออ แท้จริงมันก็ใกล้ๆนี่เนาะนี่เนาะ
อืม
ใกล้ๆตึก
ลงบ่อนเลี้ยวนี่เด้เนาะ
เออ ลงบนเลี้ยวนี่
กับแต่ว่าลูกมาโลดอ้าวว่าลูกมาทางนี้จากทางใดคือเป็นทางหัวทางตีนอยู่ทางใดนอนอยู่ทางใดวะ
เป็นจั่งใด อันเกิดธรรมชาติบ่
อืม
ป๊าโธ่ บักใหญ่เนาะป้าเห็นเคยอัน
เอ้ยสามโลหะ
จำโลหะ
บ่ใหญ่ปานใดบ่คือเขาบ่อัน
อืม
เขาบ่อันยังสามโลเก้า
ป๊า
ลูกที่ยาแห่งสี่โล
ป๊า
อ่ะ
หากได้จักโมงอะนะ
เที่ยงคืออันนั้นนะสี่บ่ายๆสี่บ่ายๆ
เออ เป็น เป็น
เป็นเป็นมือใหม่ค่ะว่า
เป็นมื้อใหม่แล้ว
มันมันมันมี
เป็นมื้อออกใหม่หนึ่งค่ำเด้องามเลย
เออมันมีมันมันมันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออ ศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่
เออศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอ้ เวลาเกิดลูก
เออศูนย์ศูนย์ศูนย์
หนึ่งนาที
อืมฮะ
หึ
ที่สิบสองโมงหนึ่งนาที
เออศูนย์ศูนย์สามศูนย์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 สาม
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม สิบสองโมงสามนาที
เออเออศูนย์ เออศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเขาเลยบอกว่ามันมันเป็น
มันเป็นมื้อใหม่แล้ว
มันมันเป็นมือใหม่แล้วมันเป็นวันอาทิตย์แล้วมันเปลี่ยนแล้วเขาว่าอืมเปลี่ยนวันแล้ว
ออก เออก็แม่นแหละเปลี่ยนวันแหละป๊าโธ่มันเกิดงามอีหลีเนาะ
เออชมแม่มันอันนั้นได้แม่มันก็ว่าบ่อยากให้เกิดอันว่า
หึ มื้อวัน
มื้อวันศีลดับแล้วก็เป็นมื้อวันเสาร์
ดับ อืม อืม
อืมอยากให้เกิดวันอาทิตย์
อืม
เออแล้วก็อยากให้เป็นมื้อค่ำหนึ่งบ่ได้แบบว่าอยู่มาแบบว่าฮอดอีหลี
เออ
เออว่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม
ฮอดมื้อ
โอ้มื้ออื่นเลขออกแล้วนี่นะ
ฮอดมื้อนั้นก็ออกโลดเนาะฮอดมื้ออย่างฮอดมื้อส่ำหนึ่ง
อืม อืม อืม
เปลี่ยนปึ๊บแล้วก็ออกโลด
อืมเปลี่ยนปึ๊บโลด
อืม
เบิ่งในอันนี้มันก็วันมันก็เปลี่ยนนะ
ถ้าเปลี่ยนเบิดแล้วมันโมงมันเปลี่ยนแหละ
อืม
คืออีหมู่นี่แล้วก็ยังมื้องามเฮ้ยหากเสียแต่วันเป็นวันเสาร์
พ่อขึ้นหนึ่งค่ะพ่อ
คืนหนึ่งเขาบ่หลับเบิดคืนเด้อยายเอ้ย
หืม
ตื่นมาสิบสองโมงก็ยังบ่หลับสองโมงก็ยังบ่หลับ นี่นะบ่ได้นอน
บ่รับค่ะบัดนี้
เออบ่ได้นอนเลยงีบเดียวนิดเดียวอีหลีหลอ
โอ้ย บัดคืนวานนี่บัดคือว่าคือว่าได้นอน
อือคืนวานคืนก่อนน่ะผัดได้นอนยังวะ ผัดมาคืนนี้ผัดบ่ได้นอนสิบ่เมื่อยอีกบ่
บ่เมื่อยดอก
กลางเว็นเพิ่นแฮ่งกันแล้ว ออกมานอกแล้วสวยแล้วได้พี่น้องเอ้ยมาซื้อกับข้าวให้คนเจ็บก่อนพี่น้อง จั่งสิ คนบ่ทันเจ็บบ่ทันอยาก เพราะคือตั้งเฟอแต่เช้าแต่ว่ามื้อนี้ สิออกมากินเฟอได้มื้อนี้ได้งัดเฟอพี่น้อง โอ้ข้าวจี่ปาเต เอาข้าวจี่ปาเตเข้าไปให้ยายตุ้ยกินนำก่อนหาก็เห็นมื้อนี้ ปาเต ก้อนเท่าใด ปาเตบ่หรือใส่นม
นุ่มปาเต้อยู่พี่
ปาเตเท่าใด
ถ้าเราจะกอด
เออๆๆ
อาจจะกอดปาเต้
เอาสอง
สองเอาต้มยำมา ใส่มะเขือเทศบ่
แยกแยก แยกก็ได้บ่
แยกได้อยู่
เออขอบใจ เอาก็บ่พอเงินน้อยก็มีแต่ผู้เอาใบแสนมาให้ไปให้ ได้
ปิ้งปลา
เจ้าหา
คือหมา
เออคือว่า
นางไปซาว
เด้อ
เขาเท่าไหร่ก็
เขามีไผเอาเขา
ใส่ท่าน้ำมันนะเป็นตัก
ออกมาเลาะเบิ่งของกินทางนี้ก่อนพี่น้อง เออเขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ๆ อ้าว มาพี่ผัด เจอ
ข้าวบ่นัวสุ่มให้พี่น้อง
บ่มันแดดมันก็จำเจ้าเลยมือ
อ้อมยังอันนี้ อ้อม
อ้อมไว้
เท่าใด สิบพัน อ้อมว่าใส่กระดูกหมู
ต้มปลา
สองอย่างนี่ก็ สาวพันแหละพี่น้อง ข้าวจี่สาวสาวพันสี่สิบพันข้าวให้เฒ่าแม่ ห้าสิบ เฉพาะคนป่วยพี่น้อง ป่วยแน่บ่ป่วยแน่ ห้าสิบพัน หาอย่างหาสิบพี่น้องแนวละสิบละสิบ ห้าสิบ ข้าวจี่สองก้อนอาหารสองอย่าง ข้าว ห้าสิบพันแล้ว อันนี้เอาไปให้ท่าแม่กินก่อน <laughs> พวกเฮา พวกเฮายังบ่ทันว่าพี่น้อง มื้อนี้ผัดเมื่อคืนนี่ผัดนอนบ่หลับอีกโอ้ย อุกอั่งพี่น้อง ความมีแฮงว่าได้นอน แล้วก็มีแฮง วันนี้กลับมานอนบ่หลับอีกสิบ่เมื่อยอีกบ่ อาหารคนป่วย ขั่วหมูอ่อมหวายใส่ซี้นหมูใส่เห็ดเข็มใส่มะเขือมะแข้งโอ้ย กินแซ่บอยู่บ่แม่
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
กินหลายๆสิบ่ได้เมื่อย
กินข้าวน้อยบ่ได้เมื่อง่าย
อืมกินข้าวน้อยบ่ได้เมื่อยง่ายคันอยากเมื่อไวกินหลายๆ
จะได้แบบว่า
พักผ่อนหลายๆนอนให้มันหลับๆ
ตาเขียวตาเขียวขึ้นมานำ
เออคันเราบ่คาอ้ายแล้วเราก็เร่งขึ้นมาแล้วบัดนี้
เราก็มาเราแต่มื้อนั้นแล้วเราก็อยู่เนี่ย
<laughs> อืม
ว่า เราก็มีแนวเราค่านะเราจึงอยู่
แล้วก็จะสิขาดแล้วแล้ว อยากขึ้นมานะ
เป็นฮอดเมียเรา
อืม อำลาพระจากเด้อพี่น้องพบกันอีกคลิปใหม่ยายกินข้าว โทรหาลูกๆแล้วก็